ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
กุ้งเป็นสินค้าเกษตรที่ส่งออกมากเป็นอันดับต้นๆของไทย แต่เมื่อกุ้งเป็นโรคแบบนี้ เกษตรกรก็แย่แน่นอนครับ
อุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งกุลาดำเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทย แต่การระบาดของโรคไวรัสในกุ้งกุลาดำได้สร้างความเสียหายให้แก่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งเป็นอย่างมากนะครับ นักวิจัยจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทค หน่วยวิจัยเพื่อความเป็นเลิศเทคโนโลยีชีวภาพกุ้ง คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จึงได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโปรตีนของกุ้งและไวรัส เพื่อหาวิธีกำจัดโรคไวรัสในกุ้งกุลาดำที่ได้ผลอย่างไงล่ะครับ
เทคนิคที่เราใช้ในงานวิจัยนี้ค่ะเรียกว่า yeast to hybrid เป็นการศึกษาปฏิสัมพันธ์ของโปรตีน หรือพูดง่ายๆ คือศึกษาว่าโปรตีนมีการจับกันหรือไม่ เราสามารถเริ่มจากยีนเลยนะคะ แล้วได้คำตอบเป็นระดับโปรตีน อย่างเช่นเราสนใจศึกษาว่าโปรตีนตัวที่หนึ่งจับกับโปรตีนตัวที่สองหรือเปล่า แล้วก็แยกยีนชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองขึ้นมา แล้วก็นำไปใส่ในตัวยีสต์ ถ้าโปรตีนตัวที่หนึ่งและสองจับกันได้ ยีสต์จะเปลี่ยนจากสีขาวครีมเป็นสีฟ้า เราได้นำเทคนิคนี้นะคะมาประยุกต์ใช้ในงานวิจัยกุ้ง ว่ากุ้งเนี่ยมีกลไกอะไรในการต่อสู้กับไวรัส และไวรัสใช้ขบวนการอะไรในการก่อโรคในกุ้ง
เมื่อศึกษาจนรู้ว่าโปรตีนชนิดไหนของไวรัสเป็นตัวการสำคัญของการเกิดโรคในกุ้งกุลาดำก็จะช่วยให้นักวิจัยของเราสามารถหาวิธียับยั้งการระบาดหรือกำจัดโรคนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับ และด้วยโครงการวิจัยที่มีประโยชน์แบบนี้นี่เองครับ นักวิจัยหญิงคนเก่งของไบโอเทคเขาก็เลยได้รับทุนจากโครงการทุนวิจัย ลอรีอัล ประเทศไทยเพื่อสตรีในงานวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปเป็นทุนสำหรับผลิตผลงานวิจัยดีๆเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในก้าวต่อไปครับ
คือเป้าหมายของงานวิจัยนะคะ เราก็กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ เพื่อจะไปต่อยอดงานวิจัยให้ได้มาซึ่งแนวทางของการแก้ปัญหาการระบาดของโรคไวรัสนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของเกษตรกรในการสูญเสียรายได้ หรือว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งต่อไปค่ะ รางวัลที่ได้รับนี่นะคะ ถือเป็นรางวัลของการทำงานครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของชีวิตค่ะก็ทำให้เราได้เป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หน่วยงานของเราด้วย
แม่ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ ประเทศไทยของเรามีนักวิจัยหญิงที่ทั้งเก่งและมีความมุ่งมั่นสร้างผลงานวิจัยเพื่อเกษตรกรไทยอย่างนี้ รับรองได้เลยนะครับว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งกุลาดำของประเทศไทยต้องไปได้ไกลแน่นอนครับ สวทช กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย